ครับทริปนี้มาถึงแก่งกระจานแล้ว แต่ว่าไม่ได้บันทึกตั้งแต่ทีแรกวันนี้เราจะกลับแล้วก็บันทึกซะหน่อย ติดภารกิจหลายอย่างไม่มีเวลา ถึงที่พักนะครับ ครับ ลองโทรหาดูนะครับ โอเคใช้ได้เลย ครับไปอาจารย์บัญญัติ อืม เผอิญว่ารีสอร์ทแกเต็มนะครับ แกก็เลยบ้านพักรับรองนี้ ให้เราพัก ปากซอยข้างหน้าเป็นถนนใหญ่นะครับ ออกไป ห้าร้อยเมตรถึงเซเว่นนะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่น ออกไปเลี้ยวขวาเจอเซเว่นเลยครับ ออกปากซอยก็มองเห็นแล้วขวามือ อาจารย์บัญญัติ อยู่ระหว่างการ ดำเนินการก่อสร้าง ยังมาแล้วเสร็จดีแล้วเสร็จดีน่าจะดีกว่านี้เยอะ ดูด้านหน้าด้านข้างของที่พัก สองชั้น แรก ชั้นล่าง ต่ำกว่าดิน มี แหล่งน้ำธรรมชาติ น่าจะมีปลาอยู่ ตีปลาช่อนน่าจะได้ เช้าเห็นขึ้นอยู่ นี่พาครอบครัวมาสามคัน ครับ อิ้ลมูพาทัวร์ มีคงมีครัวให้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องเตรียมเติมมา มาแต่ตัวและหัวใจ ระหว่างทำ ว่าข้างหน้าจะพัฒนาดีขึ้นกว่านี้เยอะ ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ แอร์สองห้องข้างบนข้างล่าง ห้องน้ำในตัวสองบนบนล่างเลย ราคาก็ลองสอบถามมาดูนะครับ แก่งกระจาน
พัดลมแบบไอ้นี่นะไม่ได้พัดลมเพดาน
น้องชาย ไม่หลวมหรอก
มา มา
นะ
มาทามาหิงอีกป่ะมาหิงค่ะ
นะ นะนั่งละเอาดิกูมึง
ใส่รอบเนี้ยใส่ครั้งนี้ครั้งเดียวรอบหน้าใส่ไม่ได้
อันนี้ของไอ้ลู
รอบหน้าใส่ไม่ได้แล้ว
โม
ไอ้ลู
โมหาแชร์นั่นแชร์มองอะไรเนี่ยแชร์ทำอะไรอ่ะ
นี่มันของ
นะ นะแชร์ทำอะไร นู่นนู่นลุงทำอะไรนู่น
อันนี้
แกป้าถ่ายรูปหน่อยดิ
ของเด็ก
แกป้าอึ่งอ่างไงอึ่งอ่างไง อ้าวอึ่งอ่าง
อันนี้มันของเด็กไปนั่น
อะไร
อึ่งอ่าง
อันนี้มันของเด็ก
โอ้โหดูตัวแม่งดิ
อึ่งอ่าง
เออ
โอ้ย
มองด้วย
อ๋ออ๋อ
มาดิ
จะเอ
อาจารย์ อาจารย์
ไอ้นี่ไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ไอ้ใจโด
อึ่งอ่าง อึ่งอ่างอึ่งอ่างอึ่งอ่าง
ก่อนของเด็ก
ดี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  ดีดีดี
มองตามอยู่เลยเอ้ยมองตามด้วยเอ้ยมองตามด้วย
เด็ก เขาก็เด็กอยู่
เอ้ยมองตามด้วย
ดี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 
อะไรวะ
ดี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 
ไม่มีบายบายหรอก
เออ เออ
มองตามเลย
เออ
อุ้ยโม
มองไฟ
มองไฟอะมองไฟ
อุ้ยอะไรวะถึง
เออ
ชอบ ตึงตึง
เอ้ยอะไรอ่ะ
มองตามเลย
ห้องน้ำ
ตึงตึงตึง ทำนี้ทำนี้ ตึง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 
เอามาใส่เดินเลย
อ่าเอาเอาเต้นกันเต้นกัน
โอเค ตูหน้า
เต้นกัน ใจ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 
นอกด้วยประตูนอกหน้านอกใน
โน่นหาแชร์โน่นหน้าหาแชร์ดิ หาแชร์ดิ
ระเบียง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โม
ตึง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 อ่ะ
ฮะ เอ๊ะ
ได้
เดี๋ยวก็หักอะมันน้อย มันหมด
โอ้โหมันเบ็ดขึ้นไปตีปลาอย่างนี้ได้เลยเนี่ย
แล้วนั้นน่ะ
แดงซื้อมาสิ แดงสีแดงซื้อมากิน
ไม่ซื้อสลับได้ไหมเหรอ
ซื้อ
ซื้อเหรอ
แบบนี้หลานได้ให้โมไปให้นี่ไป
อืมไม่น่าทำไมน้ำถึงอุ่นอ๋อเป็นถังอย่างนี้นะ เย็นก็เย็นเลยอุ่นก็คืออุ่นอุ่น
ไม่ได้ไปน้อง
โต๊ะนอนแล้ว แล้วก็ แล้วก็ลูฟี่กับสตูด
เออ
ลูฟี่กับสตูด
โม
โอ้
อย่าเข้าปากเจ็บปากนะแม่อะ
เหยียบเหยียบ เหยียบ
เฮ้ย
ได้ปะ
ลูฟี่กับสตูด
เอาของน้องมาใส่ยืดหมด
ลูฟี่กับสตูด ลูฟี่อ่ะ
ดึงถอดดิ
ลูฟี่กับสตูด
เดี๋ยวดูแล้วมันเป็นรอยป่ะ
สปีด
ดูหน้าหัวดูรอยป่ะ
เป็นเลย
เออแล้วถ้าลูกเราใส่มันจะ
ห้องน้ำประตู
ไง
นอกใน
หัวเล็ก
เฉพาะข้างบน ครับมีที่ปงที่ปิ้งย่างเยื่อง ให้พร้อม ทำก่อสร้างห้องน้ำอีก นี่เป็นวัดวัดแก่งกระจาน
เออใหม่ลูก
เห็นพระพุทธรูปนะครับ
สวย
แก่งกระจาน
สวยมากเสร็จแล้วเหรอ
อุ้ยแมงวัน
อันนี้ถ่ายวันที่หนึ่งธันวาวันที่หนึ่งมกรา
ให้น้องก่อน
ใส่สบายสบายจะรัดตัวกันทำไมล่ะ
ลมเข้าตัว
อืมก็เย็นไงเดี๋ยวแขนน้อง
โอเคอันนี้บ๊ายบายที่นี่ครับ
สตีฟ
แล้วก็แล้วก็
อ้าวมีมีดเราใช่ป่ะมามีดสั้น
บรรยากาศรอบๆ โอเค